ร่างกายของพวกเราเนี่ยมันไม่เคยบอกเลยว่ามันเป็นร่างกายของเรา ผิวหนังมันก็ไม่เคยพูดว่ามันเป็นผิวหนังของเรา กระดูกมันก็ไม่เคยพูดว่ามันเป็นกระดูกของเรา ท้องมันก็ไม่เคยพูดว่ามันชื่อว่าท้อง ขาไม่เคยพูดว่ามันชื่อว่าขา หูจมูกลิ้นกายมันก็ไม่เคยพูดว่าเป็นเราเป็นของของเรา สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงวัตถุธาตุของโลกใบนี้เป็นเพียงสิ่งถูกรู้เป็นเพียงรูปธรรม ทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาเพราะเราคิดรู้ไหม นี่คือความคิดนั่นเนี่ยมันสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมา ให้ค่าว่านั่นคือบ้านคือรถคือญาติพี่น้องของเราพ่อแม่ลูกหลานของเรา ความคิดทั้งนั้นเลยเราคิดตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ว่าเราคิด รู้ไหมไอ้ความคิดเนี่ยมันสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมา ไอ้ความคิดนี่แหละคือจิตตสังขารมันเป็นเพียงอาการของจิตมันเป็นมายาหลอกลวง มันเป็นธรรมชาติปรุงแต่งที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของให้ตระหนักรู้นะ